มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตึก มีบริการตรวจสุขภาพประจำปี พร้อมทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
อุ้ยเลิศ ต่างประเทศ
สามหมื่นสองครับ
แพงไปครับ
โอ้
สามหมื่น
ไม่ถึง
เฮ้ย
หมื่นห้า
แพงไหมครับ
หมื่นเดียวเหรอ
ก็ยังแพงไปอยู่ดี
เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ
อะไรตะวันตลกแล้วถามจริงทำไมถูกอ่ะ
นี่ฉันไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ถึงนะ
สวัสดีครับพี่เติ๊ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอดอลสาว
สวัสดีค่ะเอ้ยจิรัตน์นะคะจาก Mass Music ครับ
เจ้าของผลงานนะครับ
เจ้าของผลงานเพลงตื้นปุยมุ้ยค่ะจริงๆเขารู้กันหมดแล้วนะเนี่ยเราพูดทุกคลิปเลย
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองศูนย์ นัชชามัญชกรเพชรประพันธ์ค่ะ เล่นเอง
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ทายราคาบ้านพักคนชรากัน ซึ่งก่อนอื่นเลยก็มีคำถามอยากจะถามก่อนว่ามีภาพจำเกี่ยวกับบ้านพักคนชรายังไงบ้าง
เฮ้ยเอ้ยมองว่าบ้านพักคนชราเหมือนเป็นสถานที่ที่แบบว่าช่วย support ผู้สูงอายุอะที่อาจจะเฮ้ยไม่มีคนดูแลหรือว่าครอบครัวเขาไม่แบบไม่พร้อมที่จะ support ดูแลเต็มร้อยก็ต้องเอาแบบมาให้อยู่ที่บ้านพักคนชราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ยังไม่โตเท่าไหร่อ่ะเราก็จะเหมือนกับว่าบ้านพักคนชราเป็นที่ที่คนที่แบบไม่อยากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะไรอย่างเงี้ยเอาพ่อแม่ไปไว้บ้านพักคนชราแล้วเขาก็จะต้องอยู่แบบลำบากลำบากอยู่กันหลายๆคนแต่ว่าพอเราโตขึ้นประมาณนึงอ่ะเห็นข้อมูลของบ้านพักคนชรามากขึ้นก็รู้ว่าเฮ้ยมันมีหลากหลายแบบนะเป็นเหมือนแบบเป็นคอนโดเป็น community แล้วก็อาจจะไม่ได้เหงาด้วยเพราะแบบมีเพื่อนอ่ะ
ภาพจำพี่มันเป็นบ้านพักคนชราแบบ happy นะแบบว่าอยู่อย่างมีความสุขมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต่างประเทศมีเยอะมากครับ
จริงๆแล้วสังคมเรากำลังเข้าสู่ยุคที่คนแก่เยอะขึ้นเนาะหรือ aging society หมายความว่าหลายๆคนที่เริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวบางทีบ้านพักคนชราก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เขาสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ได้ซึ่งวันนี้เราก็จะมีให้ลองทายด้วยกันว่าแต่ละหลังคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนราคาเท่าไหร่
ครับ
เริ่มกันที่หลังแรกน่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันดีก็คือบ้านบางแคนั่นเอง
อยู่ใกล้เอออยู่ใกล้พวกเรา
อยู่ใกล้ ค่อนข้างคุ้นเคยทุกคน
พูดถึงบ้านพักคนชราบ้านบางแคก็จะเหมือนแบบติด top top เลยอ่ะ
อืม
บ้านบางแคนี่ของรัฐหรือเปล่าอ่ะ
บ้านบางแคเป็นสวัสดิการสังคมสำหรับผู้สูงอายุจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คือเป็นของรัฐนั่นเองเป็นบ้านที่มีความนิยมเป็นอย่างมากสภาพ
อ๋อ
อืม
แวดล้อมดีมีสวนมีสระน้ำอะไรให้ผู้สูงอายุข้างในมีบริการการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมีบริการฝึกสอนประดิษฐ์เพื่อสร้างรายได้หมายความว่าผู้สูงอายุสามารถทำกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็นำของที่เขาประดิษฐ์ได้เนี่ยออกไปขายสร้างรายได้ให้ตัวเขาเอง
เอาไปขายอุ้ย อ่าเลิศนะ
แล้วก็รวมถึงกิจกรรมนันทนาการทั่วไป
เต้นลีลาศ
อ่าเต้นรำร้องเพลงตามความชื่นชอบ
feel แบบ academy อยู่นะรู้สึกว่าเป็น academy แบบว่าผู้เฒ่าอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเอ้ยเอ้ยคิดว่าบ้านบางแคเนี่ยตกคิดเป็นราคาต่อเดือนเท่าไหร่
สองหมื่นไหม
แพง
เฮ้ยจริงป่ะอ้าวถูกกว่านั้นเหรอแต่เขาพาเล่นเกมด้วยนะเนี่ยมีกิจกรรมมีกิจกรรมนันทนาการ
แพงไป keyword คือนิยมถ้าคนนิยมแล้วก็เป็นของรัฐ
อ่ะห้าพัน
ห้าพัน
ก็ยังแพงไปครับ
หุ้ยถูกจังเลยอ่ะ
จริงป่ะถูกขนาดนั้นเลยเหรอสองร้อยอะ
ถูกไป
ก็ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยแพงไป
แพงไปเหรอ
ถ้าของรัฐนี่จะไม่แพงครับต่อเดือนพันกว่าบาทอะไม่ไม่ไม่เกินพันห้าร้อย
เป๊ะปังเวอร์ครับ เป๊ะเป๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พันห้าร้อยบาทถึงสองพันบาทต่อเดือน อันนี้คือราคาของค่าใช้จ่ายต่อเดือนในการพักที่บ้านบางแค
ตอนเนี้ยที่อึ้งคือพันห้าเองเหรอ
แล้วแบบนี้อายุเท่าไหร่ถึงจะอยู่บ้านพักคนชราได้อะ
อ่าโดยภาพรวมของทุกๆที่แล้วคนที่จะเริ่มอาศัยอยู่บ้านพักคนชราได้ก็คือตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปก็คืออายุเกษียณ ตีซะว่าเราเริ่มอยู่บ้านพักตอน หกสิบ แล้วตีซะว่าอายุเฉลี่ยคนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ถ้าเราอาศัยอยู่บ้านพักคนชราส่วนใหญ่เขาก็ให้ทำสัญญาได้สูงสุดคือ ยี่สิบ ปี ซึ่งเวลาเรารวมค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยในช่วงเวลา
อ๋อ
ยี่สิบ ปีก็จะคิดออกมาเป็นเงิน สามแสนหกหมื่น ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาทสำหรับบ้านบางแค
อืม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 
อืม ไปต่อเลยกับบ้านหลังที่สองนะครับผม ชื่อว่าสว่างคานิเวศ
สว่างคณิเวศ
อ่า
โหเป็นคอนโดนี่
โดยที่นี่จุดเด่นก็คือเขาอยู่ภายใต้การดูแลของสภากาชาดไทย มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำตึก มีระบบคีย์การ์ดเข้าออกตึก ให้ความปลอดภัยสูงสุด
เฮ้ย feel คอนโด
อ่า feel คอนโด มีเจ้าหน้าที่พยาบาลพร้อมปุ่มฉุกเฉินเรียกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า มีบริการตรวจสุขภาพประจำปี พร้อมทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
อุ้ยเลิศ ต่างประเทศอ่ะอันนี้แพงแน่นอน
อ่า
โฟกัสแค่ตรงนี้เลยมีทริปท่องเที่ยวด้วยเหรอ
เออ
เชี่ย
อ่า พี่เตยคิดว่าที่นี่ราคาต่อเดือนเท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นสองครับ
แพงไปครับ
โอ้
สามหมื่น
ไม่ถึง
เฮ้ย
สองหมื่นห้า
แพงไปครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
พาไปเที่ยวนี่คือปีละครั้งเหรอหรือว่าทุกเดือน
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
หมื่นเก้าเหรอ
แพงไปครับ
หมื่นสาม
แพงไป
เอาเงินที่ไหนพาไปเที่ยวต่างประเทศอะ
พาไปเที่ยวที่ไหนอะถามด้วย <laughs> อยากรู้
ไม่รู้ จะไปรู้กับเขาไหมล่ะ
หมื่นห้า
แพงไปครับ
เฮ้ยฉันไม่เข้าใจอะ <laughs> ถึงนะ
หมื่นเดียวเหรอ
ก็ยังแพงไปอยู่ดี ขอ ขอเฉลยละกันนะครับผม ก็คือสำหรับสว่างคานิเวศมีราคาค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทเฮ้ยทำไมถูกอ่ะ
อะไรตะวันตลกแล้วถามจริงทำไมถูกอะ
สองพันห้าร้อยจริงปะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะ แต่แต่แต่ สองพันห้าร้อย บาท แน่นอนว่ามันก็อาจจะดูถูกเกินจริง เพราะว่าที่นี่ก็คือมีค่าแรกเข้าด้วย ซึ่งค่าแรกเข้าที่นี่ก็จะอยู่ในช่วง
อ๋อ
หกแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ
อ๋อค่าแรกเข้าก็คือค่าแรกเข้าเสร็จแล้วไปจ่ายรายเดือนต่อถูกไหม
ใช่ครับ แล้วก็คือถ้าคิดเป็นเงินกลมๆว่า ยี่สิบ ปีอยู่ที่นี่ อันนี้คิดแบบไม่มีค่าแรกเข้า ก็จะคิดเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าบวกค่าแรกเข้าก็กลมๆอยู่ที่ประมาณ
อืมอืมอืม
สองล้านกว่าบาท
แต่ว่ากูจะหาเงินสองล้านมาจากไหนวะ
ก็ต้องเริ่มแผนเก็บเงินแล้วทั้งนั้นอะ
โอ้ย
ไปต่อกันกับหลังที่สามแล้วครับผม
หนึ่งล้านค่ะว้าย
มีชื่อว่า Gene Well-being County
เลิศอ่ะมีสระว่ายน้ำ
ทุกอย่างวนเวียนอยู่บนสระว่ายน้ำ
โหยทั้งอันทั้งก้อนนี่เหรอ
ใช่ครับทั้งก้อนเนี่ย
โห
โดยจุดเด่นของที่นี่ก็คือเป็นคอนโดมิเนียมเพื่อผู้สูงอายุ โดยอยู่ใต้การดูแลของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปมีความปลอดภัยสูงเพราะว่าเป็นคอนโดเนาะมีบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้นู่นนี่นั่นเอ่ยแล้วก็มีระบบเตือนภัยติดตามตัวในโครงการ ซึ่งคิดว่าน่าจะหมายถึงพวกกล้องวงจรปิด แล้วจุดเด่นสำคัญที่น่าจะมองข้ามไม่ได้เลยก็คือ มีแพทย์มีพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมมีโรงพยาบาลฟื้นฟูผู้สูงอายุอยู่ในโครงการ
มีโรงพยาบาลในโครงการเลย
ใช่ แล้วก็มีการตรวจเยี่ยมไข้ตามห้องพักของแต่ละคน
อันนี้คือดีเลยนะ เราไปอยู่เดี๋ยวนี้เลยก็เยี่ยมเลยนะ
พี่นาคิดว่า Jin Wellbeing County ของธนบุรี Healthcare Group เนี่ย
ดูดีนะที่เนี่ย
ราคาเท่าไหร่ต่อเดือน
หกหมื่น
แพงไปครับ
โห
ห้าหมื่นสาม
แพงไปครับผม
จริงปะ
ให้ไปเลยสองหมื่น
ถูกไปครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าถูกไปหน่อย
สี่หมื่นห้าครับ
แพงไปครับผม
สี่หมื่นสามครับ
แพงไปหน่อยครับ
สี่หมื่น
เปเวอร์
บอกแล้วว่าใช่แน่นอน
ซึ่งสี่หมื่นเป็นราคาเริ่มต้นนะฮะ
ต้องมีเงินนะ
หมายความว่าถ้าเราอยากอยู่ห้องที่ Facility Package ที่ดีกว่านี้ ก็มีราคาค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอีก คิดเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็จะตกเป็นเงิน เก้าล้านหกแสนบาท แต่ด้วยความที่ที่นี่เป็นคอนโดเนาะ หมายความว่าเขาก็มีการขายขาดด้วย ซึ่งราคา
อ๋อเราซื้อได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม ซึ่งราคาขายขาดที่นี่จะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านบาท
โดยราคาสี่ล้านนี้รวมค่าแบบคนดูแลด้วยปะ
ใช่
เฮ้ย
ชอบไหม
ชอบเดี๋ยวคิดก่อนเมื่อกี้อ่ะกลับบ้านหลังที่สามปะ <laughs> คิดไว้ก่อน
แล้วก็ที่สุดท้ายครับผม ที่สุดท้ายชื่อว่าเวลาสุข Senior Smart Village เป็นที่ที่อยู่ใน
ของโรงพยาบาลเปาโลครับ
โรงเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุของโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินครับผม มีการออกแบบมาเพื่อความสงบสุข ถูกสุขลักษณะ มีความปลอดภัย ไม่มีสิ่งที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อผู้สูงอายุ ก็คือเช่น การออกแบบดีไซน์ต่างๆ ให้ไร้คม ไม่กีดขวางทางเดิน พื้นมีความขัดเรียบเนียน
อ่า material ก็จะเหมือนกับว่าแบบไม่มันไม่ทำให้ลื่นง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็มีทีมแพทย์ดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลเลย แล้วก็มีกิจกรรมฟื้นฟูร่างกายจิตใจกายภาพบำบัดสันทนาการต่างๆทั่วไป แต่ว่าพี่เติ๊ดคิดว่าเวลาสุข Senior Smart Village เนี่ย ราคาต่อเดือนเท่าไหร่
สองหมื่นห้าครับ
ถูกไปมากเลยครับ
ถูกไปมากเลยเหรออย่าบอกนะวันนี้แพงกว่าอันก่อนหน้านั้นนะคอนโดอ่ะห้าหมื่นเหรอ
ห้าหมื่นก็ยังถูกไปครับ
ก็คือมีสระว่ายน้ำแหละที่เนี้ย
ก็คิดว่าน่าจะมีได้นะ
แน่นอน มันต้องแพงสุดแล้วแหละที่เนี้ย
เจ็ดหมื่น
ถูกไปครับ
เอาดีๆแม่คิดก่อนเจ็ดหมื่นถูกไปเหรอเก้าหมื่นเหรอ
ถูกไปหน่อย
เก้าหมื่นเจ็ด
อีกนิด
เก้าหมื่นแปด
อีกนิด
เก้าหมื่นเก้า
อีกนิด
หนึ่งแสนบาท
คุณทายถูกเร็วเกิน
อ้าว
แสนหนึ่งคือเป็นราคาเริ่มต้นของเวลาสุขซีเนียร์สมาร์ทวิลเลจ
หนึ่งแสนนี่ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรใหญ่ๆต้องไม่จ่ายเพิ่มแล้วมั้ง
คิดว่าด้วยราคาขนาดนี้น่าจะครอบคลุมโรคภัยไข้เจ็บ
น่าจะครอบคลุมทั้งหมด
ซะส่วนใหญ่ครับ ถ้าคิดเป็นราคา ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็จะอยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านบาท
ยี่สิบสี่ล้าน แพงมากทั้งชีวิตดิฉันจะหาเงินยี่สิบสี่ล้านมาจากไหนอะ
อืม
คิดซะว่าใช้ชีวิตวัยเกษียณด้วยเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ไม่ใช่ฉันแน่นอน
<laughs> ถ้าสำหรับเอ้ยในบ้านทั้งหกหลังเอ้ยชอบหลังไหนที่สุด
ที่พาไปเที่ยว <laughs> จำได้แค่นี้เลย เพราะว่าจริงๆ นอกจากแบบอ่าเรื่องเรื่องไปเที่ยวนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเฮ้ยราคาโอเค ยี่สิบ ปีล้านหนึ่งนะแบบถูกอะรู้สึกว่าถูก
อันที่เป็นคอนโดอ่ะจินเวลบีอิงค่ะเพราะว่ามันดูเป็นแบบอาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามั้งพี่ไม่อยากอยู่ในโรงที่มันรู้สึกว่าเป็นโรงพยาบาลอยากจะอยู่อะไรที่มันดูให้รู้สึกว่าเป็นที่อยู่อาศัยให้มากที่สุดอ่ะ
ที่เป็นคอนโดแล้วมีสระว่ายน้ำแล้วก็ดูราคาแบบไม่ได้สูง
สำหรับเอ้ยหลังจากที่แบบอ่านได้ลองดูภาพรวมมีมุมมองเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนไปจากที่มองบ้านพักคนชราตอนแรกไหม
ก็ มองว่าเหมือนเป็นสถานที่รองรับจริงๆนะให้กับแบบว่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ยมีเจ้าหน้าที่ดูดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกิจกรรมให้เล่นสนุกสนาน <laughs> เลยรู้สึกว่าถ้าในบั้นปลายของชีวิตอะบ้านพักคนชราก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เหมาะกับเราอะไรเงี้ย
ไม่ได้เปลี่ยนไปมากแต่มันมีเห็นภาพมากขึ้นเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนอยู่คอนโดอะแต่ว่ามีคนดูแลเราใกล้ชิดอะเธอถ้าเกิดว่าบ้านพักคนชราอย่างเงี้ยเรามีเพื่อนด้วยเราน่าจะขี้เหงานะเราอยากอยากไปเคาะห้องแล้วก็แบบ feel เมาท์มอยเล่นกิจกรรมสันทนาการแล้วก็กระโดดลงสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มุมมองพี่คล้ายๆเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าพี่ว่าในบริบทของคนไทยอ่ะเวลาบอกว่าบ้านพักคนชราจะรู้สึกถึงความเศร้าความเหงาความหงอยเอาพ่อแม่เราไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงดูตรงนี้ก็น่าจะเห็นว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้เอาไปทิ้งนะบางทีไปอยู่แล้วแบบโหสุดยอดเลยอ่ะควรไปอยู่หรือไม่ควรไปอยู่มันก็เป็นเรื่องปัจเจกของต่างวัฒนธรรมต่างบ้านความคิดมันก็ไม่เหมือนกันไม่มีถูกมีผิดแต่ที่ว่ามันสะท้อนมามากกว่าน่าจะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในประเทศเราอะไปบ้านบางแคไม่ได้นะบ้านบางแคเท่าไหร่นะพันห้า
พันห้าเริ่มต้น
ไม่ได้นะเพราะมันอยู่ที่ประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทอะอยู่เลนส์เนี้ยแล้วแต่อายุเราที่น่าคิดก็คืออันนี้แหละ
เศร้าที่ว่าแม้แต่เป็นบ้านพักของรัฐอย่างบ้านบางแคเงินสวัสดิการที่ให้เราเราก็ยังอยู่ไม่ได้เลยด้ว่ยซ้ำ
ใช่ ใช บ้านพักบางแคที่ของรัฐแล้วอะสวัสดิการที่ได้มาเข้าไปอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม
ก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมจากคลิปนี้นะครับถ้าอยากจะให้เรามาเล่นทายราคาหรือทายอะไรก็พิมพ์ได้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้เทพลีลาขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา